ทุกคนใครเป็นสิวเรื้อรังไม่หายสักทีจากการแพ้น้ำประปา บอกเลยว่าดูคลิปนี้เรามีทางแก้ให้ทุกคน สวัสดีทุกคนพบเราอีกแล้วกับช่อง Eb bahboh วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องน้ำประปากันบ้าง เพราะหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาสิวเรื้อรังรักษาสิวยังไงก็ไม่หายสักทีไม่ว่าจะเป็นเอ้ย
ไปหาหมอก็แล้ว ปรับ routine skincare ก็แล้ว หรือว่าใช้ยาสิวก็แล้ว ปรับพฤติกรรมอื่นๆก็แล้ว
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่หลายคนจะคิดไม่ถึงนะทุกคนก็คือตัวน้ำประปาที่เราใช้ทำความสะอาด ดังนั้นใครที่เคยมีปัญหาว่าแบบเฮ้ยแพ้น้ำประปาใช้น้ำประปาแล้วเป็นสิวขึ้น บอกเลยว่าคลิปนี้มันมีตัวช่วยที่แบบมีประโยชน์มากๆอ่ะอย่างแรกเลยนะทุกคนในน้ำประปาเนี่ยมันมีสารเคมีพวกแบบคลอรีนหรือว่าสารต่างๆที่เขาเอามาใส่ในน้ำให้แบบน้ำเกิดความสะอาดเนี่ยเขาไปทำการศึกษามาเขาค้นพบว่าเอ้ยมันมีสารเคมีที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองของผิวได้ประมาณสิบเก้าชนิดด้วยกัน ทุกคนฟังไม่ผิดมันสิบเก้าชนิดเลยเออดังนั้นก็ไม่แปลกที่หลายๆคนเนี่ยจะมีอาการแพ้ได้ในคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆใครที่แบบเคยแบบแกะท่อน้ำประปามาดูเนี่ยจะเห็นว่า
เฮ้ยแกมันไม่ใช่แค่สารเคมีในนั้นมันก็จะมี
พวกแบบตะไคร่น้ำมีสิ่งสกปรกมีสีน้ำตาลแบบเฮ้ยทุกคนแบบน่ากลัวมากแค่จินตนาการภาพก็คือแบบขนลุกเลยและอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนเจอบ่อยมากเลยก็คือทำไมเราใช้น้ำประปาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยไม่แพ้แล้วไปต่างจังหวัดเนี่ยเกิดอาการแพ้เพราะบอกเลยนะทุกคนว่าน้ำแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันความสะอาดและมาตรฐานที่แตกต่างกันมีความเป็นกรดมีความเป็นด่างที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกว่าเอ้ยทำไมเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปที่ที่แบบเอ้ยการประปาไม่ได้แบบสะอาดมากเราล้างหน้าเราเป็นสิวขึ้นและอีกอย่างหนึ่งเลยนะทุกคนน้ำที่มันเป็นด่างมากเกินไปเนี่ยเวลาเราใช้ cleanser ร่วมด้วยเนี่ยมันจะทำให้การชะล้างหรือว่าการจับกับไขมันเนี่ยเป็นไปแบบไม่สะอาดเท่าที่ควรก็อาจจะมีความมันตกค้างแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นสิวได้ซึ่งตัวช่วยนะทุกคนบอกเลยว่ามันมีประโยชน์มากๆคือเราเนี่ยทดลองใช้ตัวนี้มาประมาณสามเดือนแล้วแล้วเราก็ได้รีวิวไปแล้วรอบนึงในแบบรีวิวรวมเครื่องใช้ไฟฟ้าประจำปีที่ควรมีอ่ะทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ดูบอกเลยว่าเอ้ยมันมีประโยชน์มากแล้วตั้งแต่ใช้รู้สึกว่ามันอเนกประสงค์มากก็คือมันช่วยทำให้แบบเอ้ยสิวไม่ขึ้นแล้วก็ใช้แบบกรองน้ำในการกินได้พูดมาขนาดนี้แล้วน้องก็คือเครื่องกรองน้ำมาแหละแต่ว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำธรรมดานั่นก็คือเครื่องกรองน้ำ Panasonic Alkaline Ionizer แบบกรองพิเศษรุ่น ที เค เอ เอส เจ็ดร้อย ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ นั่นเองทุกคนซึ่งระบบกรองของเขาเนี่ยทุกคนจะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันตัวแรกก็คือเป็นผ้าแบบไม่ทอพอผ่านผ้าแบบไม่ทอนะก็จะมาตัวเซรามิกพอผ่านตัวเซรามิกก็จะมาตัวแผ่นคาร์บอนพอผ่านตัวแผ่นคาร์บอนนะทุกคนก็จะเป็นตัว Ultra นั่นเองซึ่ง จะทำให้มันสามารถกรองสิ่งระดับแบบเอ้ยเล็กระดับไมโครได้เลย หรือว่าเล็กกว่านั้นประมาณ สิบถึงหนึ่งร้อย เท่าได้หมดเลย ซึ่งสารเคมีทุกอย่างทั้งหมด สิบเก้า ชนิดที่ผ่านมากับน้ำประปาทุกคน พวกตะไคร่น้ำสิ่งสกปรกตะกอนต่างๆ พวกเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสเนี่ยก็สามารถกรองได้หมดแล้วก็สบายใจได้ดังนั้น เราจะไม่มีสิ่งสกปรกมาถึงตัวแล้วก็มาถึงใบหน้าเราเลยทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากแล้วเรารู้สึกว่ามันอเนกประสงค์มากเลยทุกคนคือเขาสามารถปรับระดับ pH ให้แบบตามต้องการได้เลยไม่ว่าแบบเราต้องการความเป็นกรดอ่อนๆสำหรับการล้างหน้าเพราะว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันจะเป็น pH ประมาณแบบเฮ้ย สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า หรือว่าในบางคนที่แบบเน้นในเรื่องของต้องการเอามาดื่มอะทุกคนก็สามารถปรับให้มันเป็นเหมือนแบบ alkaline water ได้ คือเครื่องตัวนี้สามารถ adjust pH ได้หมดเลยทุกคน และอีก signature หนึ่งที่บอกเลยว่าไม่มีเครื่องกรองน้ำไหนที่เหมือนเครื่องนี้เลยนะทุกคน คือเขาสามารถปรับระดับ pH ของน้ำเนี่ยได้ถึง เจ็ด แบบด้วยกัน คือเขาสามารถปรับได้จนถึงแบบ pH สาม เลยทุกคน คือ pH สาม เนี่ยมันจะช่วยในการเหมือนล้างจานคราบชากาแฟแบบนี้มันจะสามารถทำความสะอาดคราบต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆอ่ะต่อมา pH ที่เขาสามารถปรับได้ก็คือ pH ห้าจุดห้า นั่นเอง หลายๆคนน่าจะคุ้นกับตัวนี้ คือมันจะมีความ pH เท่ากับ pH ของผิว คือผิวเราเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดอ่อนๆ คือประมาณแบบเฮ้ย สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ประมาณนี้ ซึ่งเวลาเราใช้น้ำที่มันสะอาดแล้วมันมีความแบบ pH ใกล้เคียงกับผิวอะเวลาล้างมันจะไม่ทำให้เกิดสิวแล้ว และนอกจากนั้นมันยังไม่ทำลาย skin barrier ทำให้เวลาเราล้างเนี่ยไม่รู้สึกตึงผิว แล้วก็สามารถทำปฏิกิริยากับตัว cleanser ได้ดี ชะล้างคราบมันที่แบบส่วนเกินของผิวเนี่ยออกได้ดีมาก เราบอกเลยว่า pH ห้าจุดห้า เนี่ยทุกคนตอบโจทย์กับผิวแพ้ง่าย และทุกสภาพผิวเลย และตัวที่ สาม คือ Purify Water หรือว่า pH ที่มันมีความเป็นกลางอ่ะทุกคน ตัวนี้ข้อดีของเขาคือเวลาเราที่แบบเอ้ยชงนมให้เด็กบ้านใครที่มีเด็ก เด็กทารกอ่อนๆที่แบบอยากให้น้ำที่แบบ pH มัน balance ชงนม หรือว่าใครที่กินยาเพราะว่ากลัว pH ในยาเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยา ส่วนหมวดถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหมวดของ alkaline water แล้วก็คือจะมีความเป็นเบสอ่อนๆเริ่มจากตัวที่ สี่ ก็คือตัว pH แปดจุดห้า ตัวนี้มันจะดีต่อระบบร่างกายทุกคน ถ้าใครเคยไปเดินแบบ shelf น้ำดื่มอะหรือว่าน้ำแร่ในแบบท็อปหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าเฮ้ยพวกน้ำแร่ที่มันราคาแพงหน่อย เขาจะมีความเป็นด่างอ่อนๆ เพราะความเป็นด่างอ่อนๆเนี่ยจะดีต่อระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ดีต่อแบบเอ้ย anti aging โดยรวม เพราะถ้าใครเคยไปแบบ anti aging center หลายๆ อาจารย์หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้กินน้ำที่มันมีความเป็นแบบ pH ด่างเบาๆ ก็คือประมาณ แปดจุดห้า เนี่ยกำลังเหมาะสมที่สุดเอออันเนี้ยก็สามารถเอาไว้ดื่มกรอกไว้ดื่มได้เลย ส่วนถัดมาสามารถปรับได้อีกตัวที่ ห้า ก็คือตัว pH เก้า ตัวนี้มันจะดีต่อการแบบประกอบอาหารการหุงต้มต่างๆ เพราะว่า pH เก้า เนี่ยมันจะมีความเป็นด่างอ่อนๆทำให้แบบพวกน้ำเนี่ยมันสามารถซึมลงพวกแบบเนื้อสัตว์หรือว่าซึมลงข้าวเวลาที่เราหุงข้าวได้ ก็จะทำให้อาหารเนี่ยมีความอร่อยมากขึ้น ต่อมาระดับที่ หก ก็คือตัว pH เก้าจุดห้า นั่นเอง ตัวนี้เหมาะสำหรับการแบบเฮ้ยชงชาชงกาแฟแล้วก็ประกอบอาหารพวกแบบที่มีเนื้อสัตว์ เพราะ pH ตัวนี้มันจะแทรกซึมลงไปเนื้อสัตว์ได้ดีทำให้แบบรสชาติต่างๆมันดีขึ้น และ Alkaline Water ระดับสุดท้ายระดับที่ เจ็ด ก็คือตัว pH สิบ นั่นเองทุกคน ตัวนี้ก็จะมีความเป็นด่างมากที่สุด ตัว pH สิบ เนี่ยทุกคนเหมาะสำหรับการล้างผักล้างต่างๆ เพราะมันสามารถดับรสชาติฝาดได้ดีมากๆ นอกจากตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้ทุกคนฟังก์ชันมันจะเยอะมากๆ แล้วก็แบบวิน่าใช้มากๆ เขายังได้รับการรับรองจากมาตรฐานทั่วโลกเยอะมากเลย อย่างแรกเลยก็คือตัว เอ็น เอส เอฟ International และนอกจากนั้นเนี่ยยังได้รับการยอมรับว่าเป็นอุปกรณ์ทางเภสัชแล้วก็การแพทย์อีกด้วย จากตัว พี เอ็ม ดี ที่เป็นกฎหมายจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ฟังมาขนาดนี้แล้วหลายๆคนก็คงคิดว่าเอ้ยมันคงเหมือนเครื่องกรองน้ำทั่วไปที่แบบติดตั้งต้องให้แบบเฮ้ยพนักงานหรือว่าทีมเขามาติดแต่บอกเลยว่าน้องเขาติดตั้งง่ายมาก ด้วยขนาดที่แบบกระทัดรัดอะทุกคนแล้วก็การติดตั้งเนี่ยก็คือไม่ต้องต่อกับเอ้ยก๊อกน้ำใต้อ่างล้างจานหรือว่าต้องเจาะรูผนังใดๆทั้งสิ้น ทุกคนสามารถยกตัวเนี้ยไปต่อกับก๊อกได้เลย แล้วก็สลับไปมาที่ไหนก็ได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยและข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนมันสามารถสลับหมวดง่ายมากก็คือในบางคนไม่อยากใช้น้ำกรองก็สามารถเปลี่ยนสลับเป็นน้ำประปาได้ หรือว่าใช้น้ำประปาแล้วต้องการเปลี่ยนเป็นน้ำกรองก็สามารถสลับไปได้ก็คือง่ายมากๆ ไม่ต้องการแบบผ่านกระบวนการหรือใดๆทั้งสิ้นเลย ระยะเวลาการใช้งานนะทุกคนคือเขาสามารถกรองได้มากสุดถึง หกพัน ลิตรต่อไส้กรอง หนึ่ง ชิ้นเลยก็คือ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนใน หนึ่ง ปีเลย และอีกอย่างที่เราชอบมากๆก็คือเขาจะมีจอ แอล ซี ดี นะทุกคนที่แสดงรายละเอียดทุกอย่าง ต่อให้ใครที่แบบโอ๊ยรู้สึกว่าใช้แบบอะไรไม่เป็นเลยต้องใช้เครื่องกรองน้ำนี้เป็นแน่ๆ เพราะว่ามันจะมีตัวเลขต่างๆ แสดงรายละเอียดต่างๆ แสดงที่หน้าจอ แอล ซี ดี หมดเลย ไม่ว่าเวลาเราปรับค่า pH เนี่ยเขาก็จะมีให้ดูว่าเอ้ยปรับแล้วนะ เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วสามารถเลือกได้ และนอกจากนั้นเวลาไส้กรองจะหมดอายุ มันก็จะมีตัวเตือนไว้ว่าเอ้ยจะหมดอายุแล้วนะ ควรจะเปลี่ยนแล้วนะ และใครต้องการใช้น้ำแบบปริมาณเยอะๆเลย เช่นเวลาเรากรอกน้ำหรือว่าเราล้างหน้าต้องใช้น้ำเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่า pH ที่เราตั้งเนี่ยมันจะมีความเสถียรดังนั้นสามารถไว้ใจประสิทธิภาพของเครื่องได้ และอีกอย่างที่เราชอบมากคือดีไซน์ทุกคนมัน match มันเหมาะกับบ้านเรามากๆ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องแบบไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็จะมีความสีขาวมินิมอลเอาไว้ตั้งที่ไหนในบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่โดดโทนเออก็คือมันเป็นอะไรที่แบบมองมาแล้วแบบสบายตามากๆมาทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าน้องเนี่ยน่ารักมากๆเลยทาดา ก็คือตัวนี้นั่นเองกับ Panasonic เครื่องกรองน้ำ Alkaline Ionizer ตัวนี้ ซึ่งทุกคนดูว่าภาพลักษณ์คือเข้ากับบ้านแล้วก็ห้องน้ำที่มินิมอลมาก คือเราอะตัดสินใจเอาน้องเขาอะวางไว้บนห้องนอน เพราะว่าเฮ้ยเราจะได้กรอกน้ำกินด้วย ใช้ล้างหน้าใช้แบบทำความสะอาดตัวอะไรแบบนี้ด้วย ดังนั้นถ้าใครแบบเอ้ยฟังก์ชันแบบเราไม่ค่อยทำอาหารเนี่ยเราว่าเอาไว้ในห้องน้ำห้องนอนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าใครทำอาหารเนี่ยเราว่าเอาไว้ในห้องครัวก็ได้นะ เพราะแบบกรอกน้ำได้ล้างผักล้างจานต่างๆได้อะไรแบบนี้วิธีการติดตั้งง่ายมากทุกคนแค่ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนหัวก๊อกน้ำที่เขาให้มาตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบนี้เลยทุกคนนี่หมุนปุ๊บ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 ก็คือเสร็จเรียบร้อยนี่ง่ายมาก และนอกจากนั้นเดี๋ยวเราจะแนะนำอุปกรณ์อื่นๆ อันนี้เขาจะเป็นตัวเครื่องนะที่เป็นการกรองหลัก หลังจากนั้นก่อนที่เราจะเริ่มใช้เราต้องเสียบปลั๊กก่อนทุกคน ก็คือน้ำเนี่ยมันจะวิ่งมาแล้วก็เข้าเครื่องกรองแล้วก็ออกมาตัวนี้ แล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวน้ำทิ้งที่เป็นเหมือนแบบสิ่งสกปรกที่เหลือจากการกรองเนี่ยมันก็จะมาทิ้งตัวนี้ แล้วเขาก็จะมีตัวติดให้เลยก็คือแบบครบจบมากๆ หลังจากเปิดทุกอย่างแล้วก็ทำการเปิดเครื่องก่อนนะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะ test พอ test เนี่ยทุกคนก็เปิดตัวนี้เลยตึง น้ำที่ไหลมาจากก๊อกแบบนี้คือน้ำที่ยังไม่ผ่านการกรองนะคือน้ำประปาล้วนเลย แต่ว่าถ้าเราต้องการให้น้ำผ่านการกรองเนี่ยทุกคนก็แค่หมุนสวิตช์ตัวนี้มาตรงที่เป็นรูปน้ำนี่รูปน้ำตรงนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยน้ำที่ผ่านจากการกรองเนี่ยเขาจะออกมาจากสายตัวนี้ของเครื่องอ่าก็จะเห็นได้ว่าเอ้ยออกมาค่อนข้างดี ซึ่งตอนนี้ที่เราตั้งไว้เนี่ยจะเป็นหมวด Purify ตัวนี้อ่ะทุกคนเราไปดูที่หน้าจอของเขานะ ถ้าเราไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยมันจะมีหน้าจอที่ขึ้นค้างไว้ ก็คือมันจะ maximum อยู่ที่ หกพัน ลิตรต่อหนึ่งปี อันนี้ก็คือเราใช้ไปแล้วมันก็จะมีตัวเลขให้ดูหลังจากนั้น ถ้าใครต้องการปรับนะก็คือกดไปเลย พอเรากด alkaline ไปแล้วมันก็จะมีทั้งหมด สี่ หมวดที่เราเลือกไปก็มีตั้งแต่ แปดจุดห้า เก้า เก้าจุดห้า แล้วก็ สิบ แบบนี้เลยนี่ ทุกคนก็เลือกได้ตามความต้องการที่เราบอกไปเนี่ยเขาก็จะมีให้ว่านี่ถ้า พี เอช สิบ เนี่ยไม่ควรกินนะก็คือเครื่องเนี่ยอเนกประสงค์มาก ส่วนใครต้องการจะล้างหน้าเราแนะนำให้ใช้หมวดนี้เลย ก็คือกดไปที่ acidic หรือว่าความเป็น base นี่ใช้คำว่า weak acidic ตัวนี้เลย ก็คือมีความเป็น base อ่อนๆคือ pH ห้าจุดห้า อันนี้เขาก็จะเตือนไว้นะว่าเอ้ยถ้า pH ที่มันเป็นกรดเนี่ยกรดอ่อนๆก็ตามเนี่ยไม่ควรกินมันก็จะมีเครื่องหมายให้ดู หลังจากนั้นถ้าจะใช้งานก็แค่เปิดใช้เลยทุกคนแค่เปิดอ่ะ option น้ำที่เราต้องการ pH ที่เราต้องการเนี่ยก็จะออกมาตรงนี้ ใครอยากล้างหน้าก็ล้างตรงนี้เลย ใครจะเอาน้ำไปล้างผัก ไปชงกาแฟหรือว่าไปทำเมนูอาหารก็สามารถกรองตรงนี้ได้เลย อ่ะทุกคนประสบการณ์การใช้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้ม แต่เราอะรู้สึกชื่นชมแล้วก็แบบเอ้ยประทับใจน้องรู้สึกว้าวมากก็คือตอนเราใช้ pH ห้าจุดห้า แหละที่มันมีความ balance คือถ้าใครเคยแบบล้างน้ำประปาต่อให้เราจะใช้โฟมล้างหน้าที่มันอ่อนโยนขนาดไหน พอมันไปเจอ pH ที่มันด่างมากๆอ่ะโอ้โหจากโฟมล้างหน้าเราที่เป็น pH balance อ่ะทุกคนมันก็จะกลายเป็น pH ด่างหลังล้างมันก็ยังจะมีความตึงอยู่บ้าง แต่ว่าอันเนี้ยทุกคนอยากให้ทุกคนลองลองใช้น้ำที่แบบ pH ห้าจุดห้า ล้างหน้าดู แล้วก็ใช้ร่วมกับ cleanser อ่อนโยนที่เราใช้อยู่แล้วอะหลังล้างมันจะได้ feel ที่แบบละมุนผิวหน้าเราจะไม่ตึงไม่แบบแห้งเลย แล้วก็แบบไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันแบบแห้งจนเกินไปหรือว่าแบบหน้าตึงหน้าแบบขยับหน้าไม่ได้อะทุกคนเออทุกคนอันเนี้ย feeling มันดีมากๆ และนอกจากนั้นเนี่ยในการดื่มคือน้ำเนี้ยมันจะสามารถปรับเป็น alkaline water ได้ก็คือตัว แปดจุดห้า อันเนี้ยชอบมากเราก็จะกรองน้ำอันเนี้ยตลอดแล้วก็ใช้ pH เนี้ยตลอดกรอกน้ำแล้วก็เอาไว้ในตู้เย็น ก็คือเราก็จะได้กินน้ำที่ pH แปดจุดห้า โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำแร่ในแบบในห้างสรรพสินค้าเลยทุกคน อันเนี้ยก็ค่อนข้างจะประหยัดสำหรับใครที่แบบเฮ้ยมาสาย anti aging จ๋าที่ต้องกิน alkaline water ตลอด อันนี้ก็น่าจะคุ้ม ใครที่ฟังมาขนาดนี้แล้วก็คือต้องไปตามทุกคนมันแบบคุ้มค่าจริง ๆ เราอะลองใช้มานานมากแล้วเราก็ทำรีวิวเป็นรูปภาพไปแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่าจริง ๆ อันนี้คือมันคุ้มจริง ๆ ทุกคนสามารถใช้แบบได้เยอะมาก ใครที่อยากได้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ เขาชื่อรุ่นว่าตัว Panasonic Alkaline Ionizer รุ่น ที เค เอ เอส เจ็ดร้อย ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ นั่นเองก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำที่ยิ่งกว่าเครื่องกรองน้ำที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีไว้ติดบ้านอ่ะวันนี้เราก็ได้มาป้ายยาแล้วก็รีวิวเครื่องกรองน้ำที่เราชื่นชอบให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว ใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eb bahboh ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย